สวัสดีครับ ผมนาย Chalatthara แสนตรามาสครูผู้สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นม.4 โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีครับ อันดับแรกเลยนะครับต้องขอเกริ่นถึงสภาพและบริบทของโรงเรียนผมก่อนเลย โรงเรียนของผมนั้นตั้งอยู่ที่ บริเวณชายขอบนะครับ เป็นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศเมียนมา ดังนั้นนักเรียนที่เข้ามาเรียนอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นนักเรียนที่มีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ภาษาและวัฒนธรรม ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะท้าทายสำหรับคุณครูที่สอนวิชาภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศให้กับนักเรียนเหล่านี้ เพราะว่านักเรียนเหล่านี้นะครับก็จะมีภาษาถิ่นเป็นภาษาแม่ แล้วก็จะใช้ภาษาไทยทีหลัง และยังมีนักเรียนอีกบางกลุ่มนะครับที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆในป่าลึกนะฮะเรียนอยู่ที่หมู่ชุมชนของตนเอง ซึ่งจะมีคุณครูที่อาจจะไม่ครบชั้น และก็คุณครูที่สอนก็จะไม่ค่อยตรงกับวิชาเอกของตนเอง จึงส่งผลให้นักเรียนเหล่านี้นะครับมีพื้นฐานทางด้านภาษาที่ไม่ดีเท่าที่ควร ด้วยสภาพปัญหาดังกล่าวนะครับ ทางกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาก็ได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็ PLC กันนะครับ ก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราจะต้องมีการส่งเสริมในเรื่องของการจัดการเรียนสอนภาษาต่างประเทศให้ครบ 4 ทักษะอย่างเข้มข้น ก็คือในทักษะของการฟัง พูด อ่าน และเขียน โดยเน้นทักษะการสื่อสาร และก็ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ครับ ด้วยสภาพปัญหาดังกล่าวที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่านักเรียนที่โรงเรียนของผมนั้นก็จะมีโอกาสน้อยนะครับ ที่จะได้ใช้วิชาได้ใช้ภาษาอังกฤษเข้าไปใช้ในสถานการณ์จริง ๆ กับชาวต่างชาตินะครับ ดังนั้นในฐานะของคุณครูผู้สอนจึงต้องจำลองห้องเรียนนะครับ เป็นสถานการณ์จำลองให้กับนักเรียนนั้น ได้มีโอกาสฝึกฝนภาษาของตนเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งจากการที่ได้สอนมานะครับนักเรียนหลายๆคนเลยก็มี feedback ว่า เอ้ย เข้าใจสิ่งที่คุณครูสอนนะ แต่ว่าการที่แบบจะพูดออกมาจะอะไรออกมาอย่างเงี้ย มันแบบมันตอบไม่ได้ มันพูดไม่ออก ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ทำให้ตนเองนั้นก็ เสียความมั่นใจไปด้วย ดังนั้นนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นคุณครูผู้สอนภาษาอังกฤษนะครับ จึงอยากมีความต้องการที่อยากจะให้นักเรียนนั้นมีความมั่นใจนะครับ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ว่าการเรียนวิชานี้นั้นมันเป็นเรื่องที่แบบว่าง่าย ๆ และทุกคนก็สามารถทำได้และสนุกสนานด้วย โดยผมนั้นจะเน้นเรื่องของการอ่านออกเขียนได้นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นมั่นใจก่อนว่าตนเองสามารถทำได้ในขณะที่จะพูดออกไปนะฮะ ดังนั้นจึงขอยกตัวอย่างนะครับการวิธีการจัดการเรียนการสอน ซึ่งก็ตามคลิปที่ได้ส่งไปนะครับ ที่ได้ส่งไปก็จะเป็นเรื่องของ การเปรียบเทียบสิ่งที่เท่ากันนะครับแบบ comparison of adjective as as นะครับ โดยห้องที่สอนนั้นก็จะเป็นห้องที่มีทักษะทางด้านภาษาในระดับปานกลาง ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะ ถามความรู้เดิมนะครับความรู้เดิมของนักเรียนก่อนว่าเอ๊ะเรื่องที่เราเรียนต่อไปนี้เป็นอย่างไรบ้างเรียนมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้นักเรียนบอกคำศัพท์ที่เป็น adjective เพราะว่าคำศัพท์เหล่านี้นะครับก็จะเป็นคำศัพท์ที่สำคัญนะฮะที่นักเรียนจะได้เรียนรู้แล้วก็จะได้พบเจอกันในบทนี้อย่างมากมายเลย และในขั้นตอนต่อไปนะครับ ครูก็จะยกตัวอย่างประโยคออกมา มีทั้งประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธนะครับให้นักเรียนออกเสียงตามก่อนนะครับ แล้วก็ให้สังเกตประโยคว่าแต่ละประโยคนั้นมีโครงสร้างประโยคว่าอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ระหว่างประโยคปฏิเสธกับประโยคบอกเล่านั้น มีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะฮะพอนักเรียนขั้นตอนแรกเสร็จแล้วปุ๊บขั้นตอนต่อไปนะครับ นักเรียนก็จะ ดูภาพที่ครูแสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามคิดวิเคราะห์เรียงประโยคที่ได้เจอจากภาพไปนะครับ แล้วก็พยายามร้อยเรียงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พูดออกมาว่าถูกต้องหรือเปล่าครูก็จะคอยบอกคอยนั้นให้ และหลังจากที่ได้ฝึกจากการดูภาพสร้างประโยคแล้วนะครับแล้วครูก็จะให้นักเรียน เขียนประโยคแต่งขึ้นมานะครับ แต่งขึ้นมาโดยดูจากประโยคตัวอย่างโครงสร้างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยให้นักเรียนนั้นคิดถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเองก่อนนะครับ อาจจะหมายถึงการเปรียบเทียบตัวเองนะครับกับสิ่งใกล้ๆตัว อาจจะหมายถึงเพื่อนๆในชั้นเรียนนะครับ จากนั้นก็สามารถคิดกว้างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะหมายถึงคนสัตว์ สิ่งของ หรือว่าสถานที่ที่ตัวเองชื่นชอบหรือรู้จักก็ได้อย่างเสรีเลยนะครับ โดยนักเรียนนั้น สามารถปรึกษากับเพื่อนในกลุ่ม หรือว่าอาจจะปรึกษากับเพื่อนๆที่นั่งอยู่ใกล้ๆกันก็ได้ และคุณครูผู้สอนก็จะคอยสังเกตและก็ให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกเป็นรายบุคคลไป เมื่อนักเรียนได้ประโยคที่เขียนขึ้นมา แล้วนะครับ ครูก็จะมีให้บอกว่าถามจิตอาสายกมือขึ้นมา แล้วก็ให้พูดประโยคที่ตัวเองได้แต่งไว้นะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกัน แต่บางครั้งครูก็อาจจะเพิ่มความตื่นเต้นในการสุ่มนักเรียนนะครับ โดยการใช้เกมแบบ Hot Potato ให้นักเรียนรู้สึกตื่นเต้น และก็ได้พูดประโยคที่ตัวเองได้แต่งออกมาครับผม และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปนะครับ โดยการทำแบบฝึกหัดแบบ error identification นะครับ เพื่อทบทวนความเข้าใจพร้อมๆกัน ในการจัดการเรียนการสอนในบางครั้งนะครับ ก็ต้องคอยเน้นย้ำและสอดแทรกคุณธรรมไปด้วยอย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่างเช่นในบทเรียนที่สอนไปเมื่อสักครู่นี้ครับก็จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบกันและกันนะครับ ดังนั้นประโยคที่แต่งขึ้นมาหรือว่ายกตัวอย่างขึ้นมานั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นการศึกษาเท่านั้น ดังนั้นเราจะไม่แนะนำและบอกนักเรียนว่าไม่ควรเอามาล้อเลียนกัน หรือว่าเอามาบูลลี่กันนั่นเองครับ เมื่อนักเรียนนะครับเข้าใจเนื้อหาที่ครูสอนไปแล้ว และรูปประโยคต่างๆ จากคาบนี้นะครับ พอในคาบต่อไปเราก็จะมานำมาต่อยอดให้ ได้ฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับ โดยให้นักเรียนนั้นอาจจะทำงานกันแบบเป็นกลุ่ม เป็นคู่หรือว่าแบบเดี่ยวก็ได้ ตามบริบทของเนื้อหาที่ได้เรียนไปนะครับ ซึ่งในบทเรียนนี้นะครับคุณครูก็ได้มอบหมายงานให้กับนักเรียนนั้น ได้ทำชิ้นงานเป็นกลุ่มนะครับ ในเรื่องของการเปรียบเทียบโดยใช้คำที่เป็นประโยคแบบ comparison of adjective as as นะครับ ซึ่งให้นักเรียนนั้นให้เปรียบเทียบระหว่าง city versus countryside ก็คือให้เปรียบเทียบระหว่าง ในเมืองและในชนบทว่ามีความเหมือนหรือว่าไม่เหมือนกันเท่ากันหรือไม่เท่ากันประมาณไหนแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนั้นรังสรรค์ขึ้นมานะครับบนใบงานของตนเอง แล้วก็ให้นำเสนอในชั้นเรียนในคาบต่อๆไป เพื่อเป็นการฝึกทักษะ และก็ สร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่สอนนักเรียนนะครับ ผมก็จะนึกถึงธรรมชาติของนักเรียนบริบทสภาพแวดล้อมของนักเรียนนะครับ ดังนั้นจึงเน้นการสอนนักเรียนที่บอกว่าสามารถนำไปต่อยอดได้ แล้วก็คงทนต่อนักเรียนนะครับ ซึ่งเนื่องจากภาษาที่ใช้พูดนั้น อ่านออกเสียงต่างๆนั้นนักเรียนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับ หลังจากที่ได้ฝึกไปได้พูดไปนักเรียนก็มีความรู้สึกว่าได้มีการฝึกฝนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะเรียนภาษาอังกฤษ และก็ในการที่จะออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่านักเรียนของผมนั้นอาจจะไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องของภาษาอังกฤษเท่าที่ควรนะครับ หรือว่าอาจจะ บางส่วนใหญ่ๆเลยอาจจะแบบว่ามีภาษาอังกฤษ มีทักษะที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็จะคอยให้กำลังใจนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ และก็บอกว่า practice makes perfect การที่เราได้ฝึกฝนบ่อยๆนั้น ก็จะทำให้เราเก่งขึ้นได้อย่างแน่นอน และนี่คือ ที่มาสภาพปัญหาต่างๆนะครับ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมสำหรับคาบเรียนของผม ในครั้งนี้ครับผม ขอบคุณครับ